พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ถึงเวลากินอีกแล้ว เห็นบ่ มาขูดหยังเนี่ย ขูดแตงเนี่ย จะตำแตงกินได้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ถึงเวลาอีกแล้วนะจ้า วันนี้กินตำแตงค่ะ <laughs> กินบ่เบื่อเนาะ ตำแตงเนาะ ตำแตง ตำมะละกอ ตำส้มโอ โอ้ย บ่มีเบื่อเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีเบื่อ แล้วก็มีข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เสียงรถดังๆ มีข้าวเหนียวแล้วก็ไอ้แกงอ่อมเนาะ โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง อย่าบอกใคร ก็ทอดไก่ทอดหมูเขาเนาะ เอ้ย แซ่บขนาด นี่ขูดแล้วก็ค่อยๆ สับเอา ต้องขูดๆ ให้มันเละๆ สักหน่อยหนึ่ง กินคือยำ <laughs> ตำแตง กินคือยำ <laughs> นะพี่น้อง ต้องขูดจ้ะ โอ้ อากาศเนาะ แน่นอนเลยนะ กลางวันนี่ สุดยอดเลย แดดมันออก แดดดีแท้ๆ พี่น้องเอ้ย กลางวันกินหยังกันเนาะ ยายณีจะตำแตงแล้วเด้อ จะตำแตงกินแล้วเด้อ นี่ อันนี้ก็เหลือ เฮาก็หั่นๆ เอา หั่นตอนน้อยๆ เอา เสียดายเนาะ แตงเนาะ แตงลูกบักใหญ่ๆ เลย แตงนี่ไว้นานก็บ่ได้เหี่ยวอะพี่น้อง เออ มันเหี่ยว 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 นี่ชอบกินตำแตง ตำถั่ว ตำมะละกอ เอ้ย ตำๆ เนี่ยมักอยู่ กินบ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ <laughs> ไม่มีเบื่อ กินได้ตลอดกาล ไม่มีเบื่อนะจ๊ะ นะจ๊ะ แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บเงียบ แซ่บเงียบ เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวกลางวันก็ตำกิน ใส่พริก 3 เม็ดก็พอพี่น้อง บ่ต้องหลาย ใส่กระเทียมสักสองกลีบ สามกลีบเนาะ กลีบน้อยๆ แล้วก็ใส่พริก 3 เม็ด ใส่กระเทียมสองสามกลีบ